สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu d-max All New ปีประมาณ สองพันสิบสอง นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Power Boost ใหม่ล่าสุดจาก ECU นะฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ ลักษณะของตัวอุปกรณ์นะครับ เราจะเห็นว่าเป็นรูป Devil นะฮะ แบบนี้ฮะ ซ่อนไว้แบบนี้เลยนะฮะ ตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องคุมผ่านมือถือ ตัดปัญหาเรื่องการ Connect ไปเลยนะครับ นี่ฮะ ไฟกระพริบ เห็นไหมฮะ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งแบบนี้เรียกว่าเบอร์หนึ่งนะฮะ กดครั้งต่อไปครับช่าง เนี่ย กดตำแหน่งนี้นะฮะ ไฟจะกระพริบสองครั้งเนี่ยเบอร์สองครับ ต่อมาฮะ ต่อไปครับ กดอีกทีครับจะเป็นเบอร์สามนะครับ เราจะเห็นว่าไฟกระพริบแบบนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูควันกันหน่อยครับ ควันที่จูนมา อันนี้รถจูนกล่องมาแล้วนะครับ เราจะเห็นควันประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ step ปิดควันนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปิดควันได้นะฮะ สำหรับรถที่ทำมาก็ควันน้อยลงแน่นอนนะ กดค้างไว้นะฮะ สังเกตนะฮะ กดค้างไว้จนกว่า นี่ฮะ เนี่ย เนี่ย ไฟกระพริบรัวๆแบบนี้นะฮะ แล้วกดค้างอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าไฟของ Devil นะฮะ จะขึ้นค้างครับ เป็นสองตาแบบนี้ เข้าสู่โหมดปิดควันนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างเร่งฮะ เนี่ย ควันจะน้อยลงทันทีเลยฮะ เราจะเห็นได้เลยนะฮะ แบบนี้ โอเคครับ ก็ฝากไว้ครับ คันเร่งไฟฟ้าราคาประหยัดครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้ปิดนะฮะ ปิด Devil ก็คือโหมดที่มาจากโรงงานนะฮะ เราจะไม่เห็นมีไฟนะครับ ตัวนี้ฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้สินค้ารับประกันนะครับ หนึ่ง ปีนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เราสอบถามเข้ามาได้เลยครับ กล่องแบบนี้นะฮะ สินค้าเข้าแล้วนะครับ ช่วงนี้ติดตั้งได้เลยนะฮะ โอเคครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ